อ่ะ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 กลับมาพบกันอีกครั้งครับ เวลาเดิมสำหรับรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ความสุขของเด็กๆและครอบครัว ที่เราสัญญาว่าจะมีมาให้คุณผู้ชม ได้ชมกันอย่างจุใจถึง สี่ ตอนรวด กับภาพเทศกาลศิลปะสร้างสรรค์เพื่อเยาวชน Creative Art for Youth Festival ครั้งที่ ห้า ที่ทางอุทยานการเรียนรู้ TK park และศูนย์นวัตกรรมศิลปะการแสดงเพื่อพัฒนาเยาวชน หรือ IPAC ร่วมกับกลุ่มคนรักศิลปะ ยี่สิบ กว่าเครือข่ายจัดขึ้น โดยมีอาสาสมัครรุ่นใหม่ที่รักงานศิลปะ รักการทำประโยชน์เพื่อสังคมทั้ง เก้า แอล เป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งจัดแสดงจริงไปแล้วในวันเสาร์ที่ สิบสี่ และวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งสัปดาห์ก่อนเราได้พบกับการแสดงจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายกลุ่มที่มีหัวใจสร้างสรรค์กันไปบ้างแล้ว แต่ยังครับยังไม่พอ ยังมีเพื่อนพี่น้องอีกหลายกลุ่มมาจ่อรอคิวอยู่ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
ฉันถามว่าเธอจะไปไหนโมคลีส ไม่ได้ยินเหรอ ฉันถามว่าเธอจะไปไหน
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนพจน์พิทยาพยัตค่ะ วันนี้นะคะเราได้มีการนำการแสดงค่ะ ชื่อว่า Lido Théâtre de l'Amour ค่ะ เป็นการแสดงของศิลปภาษาฝรั่งเศสของเราค่ะ ความรู้สึกนะคะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ เอ่อหลายท่านนะคะให้โอกาสเราได้มาโชว์ความสามารถใน The Little Big ค่ะ
เรานะครับ โรงเรียนแสนสนุกไตรทักษะครับ ชั้นม สาม ครับ วันนี้ได้มาแสดงรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็แบบ ตัวเย็นไปหมดเลย แบบขาสั่นก้าวเกือบไม่ออก มีเล่นผิดบ้าง แล้วก็ สนุกมากครับ รู้สึกแบบเป็นกันเอง ก็ขอขอขอบคุณ ครูหลุยนะฮะที่เป็นคนสอนพวกเราครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านครับ ที่สละเวลามา ครับ แม่หนึ่งด้วยฮะ แม่หนึ่งเป็นครูสอนดราม่าโรงเรียนเราครับ รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้มาร่วมในงาน Little Big Project ครับ
เราแต่งตัวงามไหม
งดงามมากเพคะ ไม่มีผู้ใดงามเท่าพระธิดาอีกแล้วล่ะเพคะ หาผู้ใดเปรียบไม่ได้เลยเพคะ
เจ้าก็พูดเกินไป เราไม่ได้งามขนาดนั้นหรอก
นี่เจ้าแสนปมใช่ไหม
ใช่ ข้าเองแสนปม
ข้าได้ยินมาว่าเจ้าปลูกพืชผักสวนครัวงาม เราจะขอซื้อมะเขือลูกงามๆไปถวายแก่พระธิดาของพวกข้า พวกเจ้าจะขายให้ข้าเท่าไหร่กัน
ข้าไม่เอา
ค่ะกลุ่มของเรานะคะก็มาจากกลุ่มละครการแสดงของหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็วันนี้ก็มาแสดงละครเรื่องท้าวแสนปมนะคะ รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาแสดงของ The Little Big ก็ก็ก็ดีใจอะค่ะ ก็วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วก็มีคณะละครของเรามาหลายชุด นี่ก็เป็นชุดสุดท้ายชุดเรื่องเรื่องที่สามอะ ก็ขอฝากกลุ่มละคร ของคณะหัวเฉียวด้วยนะคะว่า คือของเราก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆแหละค่ะ แต่ว่า ก็ติดตามชมแล้วกันอะไรประมาณ
ติดตามชมด้วยนะคะ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมเป็นทหารผมเป็นผู้มีความแข็งแกร่งและอดทน ทุกสมรภูมิผมผ่านมาหมด ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สองหรือแม้แต่ บางระจัน ผมรอเลย ผมต้องเสียเลือดเสียเลือดเสียเนื้อเสียเนื้อเสียชีวิตเสียชีวิตอะไร
ท่านครับยังไม่ตายครับ
พ่อผม
หรือแม้แต่ ความรักใคร่ กล้า ความสามารถในวิ่งเจ้าได้ แล้วอย่างเนี้ยเวทมนต์ จะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดบนโลกใบนี้ได้อย่างไร ใช่ เวทมนต์ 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 ผู้วิเศษผู้วิเศษผู้วิเศษ
มันไม่สม
สวัสดีครับ พวกเราเป็นการแสดงมสวรุ่น สิบแปด นะครับ วันนี้ก็เราก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมในรายการเอ่อ The Little Big Project ซึ่งเป็นเทศกาลละครสั้นที่ถือว่าน่าสนใจแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับ วันนี้พวกเราก็ได้เอาโชว์ที่มีชื่อว่า I am มาเล่นกันนะครับ เป็นโชว์ที่แบบว่าเป็นเรื่องราวสั้นๆ เกี่ยวกับแม่นั่นเอง ก็ถือว่าพวกเราก็ทำเต็มที่นะวันนี้แล้วก็มีความสุขมากกับโชว์ที่ได้ที่ได้เล่นไป แล้วก็คนดูทุกคนก็มีเอ่อ enjoy แล้วก็มีความสุขกับเรามากอ่าเราก็อยากว่าอยากให้เอาละครที่เราดูไม่ใช่เรื่องของผมเรื่องเดียวนะครับก็เรื่องของทุกๆคนที่ผ่านมา เรื่องไหนที่มีข้อคิดดีๆ ก็อยากให้จะให้เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ อ่า เอามาเป็นแบบผ่อนคลายแล้วกัน เพราะละครบางทีก็ต้องดูไม่ต้องคิดมากก็ได้อะไรอย่างนี้ ครับ
ให้มี Project ดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
อะไรไหม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขวามันซ้ายมัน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 ขวา เขาปนไหนดึงปีศาจไก่เข้ามาไว้ใกล้ตัวแล้วก็พันมันปีศาจไก่ไว้พันพันพันหลังจากนั้นก็เหวี่ยงปีศาจไก่ไปรอบๆดินแดน แล้วเขาก็ปิดฉากมันด้วยพลังหมัดโชริวเคน โอ เคนปัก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  บูม
การแสดงนะครับเล่นเรื่องกาลครั้งหนึ่งนะครับ พูดถึงนิทานเรื่องหนึ่งที่ผู้กล้าสู้กับคนตัวใหญ่นะฮะ แล้วก็ จะเอาชนะได้หรือไม่ได้นี้ก็ต้องไปว่ากันนะครับ เอ่อ เอ่อที่มาก็มาจากจากว่า ผมเห็นครูคนนึงโดนไล่ออกแล้วผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงทำอะไรไม่ได้เลย ก็ เลยเป็นที่มาว่า ว่าการที่คนเราจะชนะอำนาจอะไรบางอย่างเนี่ย มันอาจจะมีแค่ในนิทานหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมผมไม่มีคำตอบให้คนดูว่าเขาต้องทำยังไงแต่ว่า ก็อยากฝากทุกคนว่าถ้าใครมีคำตอบกับการเอาชนะอะไรบางอย่าง ก็ ตอบมันแทนผมก็แล้วกัน แล้วก็ตอนนั้นจุดเริ่มต้นก็มาจากเทศกาลละครสั้นมสวนะครับ ก็ทำลงแล้วก็มาที่งานนี้ด้วยอะไรเงี้ย ก็รวบรวมเพื่อนๆมาทำกันแล้วก็ทำสนุกสนุกครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณ Little Big Project นะครับที่ทำให้เราได้ให้ผมได้มีโอกาสนำละครที่ที่เคยทำมาทำใหม่นะฮะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ คือนักความเป็นนักแสดงเนี่ยมัน ที่เมื่อไหร่ที่มีที่ให้เล่นเราก็ยินดีฮะซึ่ง
จะข้ามถนนเหรอคะ
เอ๊ะอ๋ออ๋อจ้าใช่จ้าแต่เนี่ยรถรามันเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ รถราบนโลกนี่มันเยอะจริงๆ อืม ถ้าจะข้ามถนนน่ะ ต้องมองซ้ายมองขวานะคะ อย่างหนูอ่ะ ถ้ามีสะพานลอยหรือทางม้าลายให้ใช้ทางนั้นดีกว่าค่ะ
อืมเหรอจ๊ะ อืมแต่เนี่ยฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอะจ้า
อืม งั้นเดี๋ยวหนูพาข้ามเองแล้วกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ
ก็ดีนะถ้าเกิดเด็กคนนี้นะเลือกเล่นเกมมากกว่าช่วยพ่อช่วยแม่แล้วก็เราก็จะชนะ เล่นเกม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 
สวัสดีครับ ผมผมนิวนะครับ แล้วก็
สวัสดีค่ะ ชื่อปิ่นนะคะ ชื่ออะไรชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อมิมี่ค่ะ
ครับพวกเรามาจากโมซาโมซาร์ท Academy ของครู Big นะครับ ก็วันนี้ก็มาแสดงเรื่อง Dream So Good ครับผม รู้สึกยังไงครับน้องปิ่น
ก็รู้สึกสนุกมากเลย แล้วก็ถ้าเกิดมีงานหน้าก็อยากเล่นด้วย <laughs> อยากเล่นด้วยค่ะ
แล้วน้องมิมี่ล่ะครับ
เล่นแบบ พี่ปิ่นเล่นแบบค่ะ
แล้วผมก็อย่างที่เห็นก็สนุกครับนักแสดงก็เล่นกันสนุกดีครับผม แล้วก็เวลาซ้อมก็สนุกเนาะ
ขอบคุณโครงการ The Little Big Project ด้วยนะคะ
ครับ
Good morning. Welcome to Sea Airlines. Can I see your seat, sir? Yes. Can I help you? No. No help. Okay, can I see your seat? Five oh one oh six nine. Go straight. Turn right. Yes.
จะนำทุกท่านเดินทางไปยังนครรัฐนิวยอร์ก เราจะใช้เวลาเดินทางทั้งหมด สิบหก ชั่วโมงกับ ยี่สิบ นาที
อ๋อครับมาครับ ทำยังไงต่อครับ จับมันเป็นตัวประกันไง
สวัสดีค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะ วันนี้ก็มาเอ่อ นำทีมละครนะคะ จากคณะนิเทศศาสตร์มาแสดงงานนี้ก็ ได้ถ้าเกิดว่ามาก็ได้รับอะไรไปหลาย ๆ อย่างเอ่อแฝงข้อคิดหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มองถึงสะท้อนในสังคมด้วยอะค่ะ ก็อยากให้มาดูกันเยอะ ๆ
ว้าเวลาหมดหมดเวลา เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับมาดูกันต่อ ยังมีการแสดงอีกมากมายจากเพื่อนๆหลากหลายกลุ่มมาให้ชมกันอีกเพียบเลย แต่ถึงแม้ว่าวันแสดงจริงจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่กิจกรรมต่างๆของโครงการนี้ก็ยังไม่จบนะครับ สามารถอัปเดตกิจกรรมดีๆต่อเนื่องได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook The Little Big Project เอฟ ซี กันได้เลยครับ และก็อย่าลืมส่งคะแนนโหวตเข้ามาพิมพ์ L แล้วตามด้วยหมายเลขของอาสาสมัครรุ่นใหม่ที่คุณชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ห้า เก้า สอง หรือว่าจะแชทมาพูดคุยให้กำลังใจ โดยพิมพ์ แอล บี เว้นวรรคแล้วตามด้วยข้อความ แล้วส่งมาที่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ห้า เก้า สอง เบอร์เดียวกัน เพื่อผลักดันความฝันของอาสาสมัครรุ่นใหม่ที่คุณชื่นชอบให้เป็นสุดยอดอาสาสมัครเลือดใหม่ในใจคุณ ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกโหวตให้ใครคนใด เราไปพบกับน้องๆสามคนแรกที่จะมาขอแรงเชียร์และกำลังใจจากคุณผู้ชมกันเลยดีกว่า อ้น แอล หนึ่ง
ขอฝากนะครับ โครงการ The Little Big Project นะครับ ก็เป็นโครงการที่ เอ่อเป็นโครงการที่ ไม่ใช่โครงการที่ทำเพื่อตัวเองอะครับ มันเป็นโครงการที่ทำเพื่อสังคมทำเพื่อ น้องๆทำทำเพื่อเด็กหลาย ๆ คนที่ด้อยโอกาส อย่างเช่นครั้งนี้ก็ทำเพื่อเด็กนะครับ เอารายได้ไปช่วยเด็กช่วยเหลือเด็กออทิสติกนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นโครงการที่ ไม่มีประโยชน์ ไม่ได้ทำเพื่ออะไรให้มันไร้สาระ ครับผมแล้วก็ขอฝากชมดูรายการด้วยนะครับ ก็ผมนะครับอ้นนะครับ แอล หนึ่ง นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
กิฟ แอล สอง
ก็กิฟก็อยากจะฝากทุกๆเอ่อคนนะคะที่ดูก็ จริงๆเอ่อ The Little Big Project อันนี้เป็นกิฟคิดว่ามันเป็นโปร Project ที่ดีอะค่ะ เพราะว่าเหมือนกับ เงินหรือว่าอะไรทุกอย่างที่เราเข้ามาเราก็จะไปบริจาคอีกต่อหนึ่งเราไม่ได้เก็บมาเพื่อ เป็นของตัวเองคือ ไอ แพค ในนามเราเหมือนกับว่าเท่าที่กิฟทำมาทุกๆ ปีถ่ายทอดมาทุกๆ ปีเนี่ยเราจะทำเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรเพื่อคนด้อยโอกาส ทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันติดตาม แล้วก็ร่วมกันบริจาคเยอะๆค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ฝากก็ช่วยๆกันดูนะคะกิฟ แอล สอง ค่ะ
และหลุยส์ แอล สาม
ผมนะครับผมหลุยก็ แอล สาม นะครับผมก็ไม่เป็นไรครับก็ติดตามชมกันนะครับผมว่าว่าสิ่งดีๆที่เราไม่เคยเห็นกันในสังคมของเราของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มันก็มาให้ท่านได้เห็นแล้วนะครับผมก็ดูกันนะครับผมแล้วก็จะมีความสุขแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
แล้วพบกับรายการ The Little Big Project ได้ทุกวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นตลอด สิบสอง สัปดาห์ ผ่านทาง YouTube The Little Big Project ร่วมสนับสนุนโดยการกดวิว กดไลค์ กดแชร์ ตามแต่ความกรุณา หรือร่วมสร้างบุญกุศลง่ายๆ ด้วยการบริจาค สองร้อย บาท เพื่อรับเสื้อ The Little Big Project หนึ่งตัว เพียงโทรมาแจ้งความจำนง ประสงค์ทำบุญร่วมกันที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ห้า เก้า สอง iPAC Call Center รับเสื้อสวยๆ แถมยังได้ช่วยเหลือเด็กออทิสติก และดาวน์ซินโดรม ร่วมไปกับเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
The Little Big Project.